เดือนมีนาแล้วนะ เช็คดวงความรักกันหรือยังจ๊ะ ถ้ายังฟังอย่าเพิ่งเลื่อน พี่หมอเปิดไพ่แล้วจ้า มาดูกัน เช็คดวงความรักเดือนมีนา วันเกิดทั้ง 7 วัน วันแรกนะวันอาทิตย์ได้ไพ่ The High Priestess พี่หมอมองว่าในเดือนนี้นะ เดือนมีนาเนี่ย ชาววันอาทิตย์คะ ใครที่แอบซุกกิ๊กซ่อนกิ๊กหรือคุยหลายคนนะ ระวังรถไฟชนกันนะ ระวังโดนจับโป๊ได้นะ หรือเป็นเรานี่แหละที่ไปจับโป๊เขาได้ค่ะ ว่าเขาอะคุยมากกว่า 1 คน ต่อไปค่ะ ชาววันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่ The Hangman พี่หมอมองว่าให้ระวังให้ดี คนโสด คนโสดวันจันทร์นะ เดือนมีนานี้มีเกณฑ์เจอรักที่ toxic ค่ะ รักที่ไม่ได้ดังใจ รักที่แบบว่า เฮ้ย มัน toxic อะ ถ้าเจอก็คืออย่าเอาใจลงไปเล่นนะ มันจะเหนื่อยเอาเปล่าๆนะจ๊ะ หรือบางคู่เนี่ยกำลังลังเลอยู่ค่ะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ต่อไปค่ะ ชาววันอังคารไพ่1ดาบ พี่หมอมองว่าชาววันอังคารนะ หลายๆคู่อาจจะเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนก็มีทั้งดีและไม่ดี เช่น จากเป็นคนคุยตัดสินใจคบกัน จากที่คบกันอยู่อาจจะตัดสินใจในเรื่องของงานมั่นหมาย หรือถ้าเลวร้ายที่สุดคือบางคู่ตัดสินใจเลิกกัน อันเนี้ยคือแล้วแต่คู่เลยนะ เราก็ต้องไปเช็คดวงอีกทีว่าคู่เราจะเป็นเวไหนเนาะ ต่อไปค่ะ ชาววันพุธค่ะ ได้ไพ่ราชินีถ้วย ต้องยอมรับเลยว่าชาววันพุธคะ ถ้าโสดอยู่นะ จะมีคนมาแอบชอบนะคะ เป็นคนใกล้ตัวนี่แหละ เขาแอบชอบ แอบมอง แอบส่อง แอบสืบอยู่ แต่ว่าเขาไม่กล้าบอกเรา มันก็จะรู้สึกแบบ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อะไรแบบเนี้ย ส่วนคนมีคู่ให้ระวังค่ะ ระวังความคาดหวังที่ให้คนรักมากไป แล้วเขาทำให้เราไม่ได้ มันจะทะเลาะกันได้นะ ต้องระวัง ต่อไปค่ะ วันพฤหัสไพ่ The Emperor ต้องบอกว่าคนโสดชาววันพฤหัสเดือนนี้มีเกณฑ์พบรักกับชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติ หรือถ้าไม่ใช่เนี่ย ก็จะเป็นคนที่อายุมากกว่าค่ะ มากกว่าเราก็แบบ โอ้ 5-10 ปีได้เลยอะ หรือต่อให้อายุใกล้กัน เขาจะดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรา ใน worst case บางคนหน้าแก่ ต้องพูดอย่างนี้เลย มีเกณฑ์ที่จะได้เจอ ส่วนคนมีคู่ พี่หมอมองว่าความสัมพันธ์มั่นคงดีค่ะ แต่ว่าแค่อาจจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ต่อไปค่ะ ชาววันศุกร์ได้ไพ่ Temperance พี่หมอมองว่าชาววันศุกร์เนี่ย ถ้าทะเลาะกับแฟนคนคุยหรือใครอยู่ เดี๋ยวจะได้คืนดีได้ปรับความเข้าใจกันในเดือนนี้นะ และสุดท้ายค่ะ วันเสาร์ได้ไพ่7ถ้วย คนโสดจ๊ะ มีเกณฑ์เจอรักที่ถูกใจจากทางโลกออนไลน์ แต่ต้องเช็คให้ดีนะว่าเขาอะมาแบบนี้ตัวตนจริงๆเชื่อถือได้ หรือว่าเขาเป็นสแกมเมอร์ ต้องดูดีๆว่าเขาจะจริงใจหรือจริงโจ้นะเธอ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงภาพรวมความรักของชาววันเกิดทั้ง 7 วันเนาะ เดี๋ยวเดือนหน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาฟังกันต่อ แต่ก็กดติดตามไว้ด้วยนะ จะได้รู้ว่าดวงของเราเป็นยังไงบ้างเนาะ